เรามาต่อกันที่โฆษกของกลุ่มกวปนะครับที่ได้ยื่นหนังสือถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งนะครับให้ยกเลิกคำสั่งคุ้มครองม็อบประชาธิปัตย์แจ้งวัฒนะภายหลังจากที่เกิดเหตุทำร้ายร่างกายประชาชนและก็รวมไปถึงทหารเป็นรายวันครับ นายมาลัยรักทองชัยหรือสอนรักมาลัยทองโฆษกกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือกวป.พร้อมด้วยมวลชนเดินทางมายื่นหนังสือต่ออธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งเพื่อขอให้มีคำสั่งยกเลิกคุ้มครองผู้ชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์ของพุทธอิสระเปิดทางการจราจรบริเวณถนนแจ้งวัฒนะ นายมาลัยรักกล่าวว่าวันนี้ได้นำรายชื่อของผู้ที่เดือดร้อนจากการใช้เส้นทางการจราจรดังกล่าวรวมทั้งผู้ที่ติดต่อราชการภายในศูนย์ราชการด้วยความยากลำบากประมาณ 5,000 รายชื่อแนบคำร้องเพื่อยื่นถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่ง ทั้งนี้เห็นว่าการชุมนุมของกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์แจ้งวัฒนะสร้างความเดือดร้อนและเกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจนให้เกิดเหตุการณ์พันเอกวิทยวัฒน์วัฒนกุลถูกกาดม็อบประชาธิปัตย์ทำร้ายร่างกายและเหตุการณ์อื่นๆที่มีประชาชนถูกทำร้ายเพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งยกเลิกคุ้มครองผู้ชุมนุมกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์และให้เปิดพื้นที่ถนนแจ้งวัฒนะให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตเป็นปกติ
กปปส. ต้องมีสำนึกนะครับสิ่งที่คุณทำมาหลายเดือนเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อสังคมแต่มันเกิดความทุกข์ร้อนต่อประชาชนนักเรียนกำลังจะเปิดเทอมก็มีความทุกข์ร้อนในชีวิตและทรัพย์สินผู้ปกครองที่สัญจรไปมาขณะข้าราชการยังถูกกระทำเช่นนี้และประชาชนจะอยู่อย่างไรฉะนั้นวันนี้ที่เรามาเนี่ยเรามาปฏิบัติตามแนวทางคำพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประชาชนมีความทุกข์ประชาชนก็มาพบนะผู้พิพากษาศาลต่างๆขบวนการยุติธรรมเพื่อขอพึ่งบารมีนะครับหรือขอพึ่งความยุติธรรมให้เกิดแก่กับประชาชนคืนความสุขคืนพื้นที่และคืนความยุติธรรมให้กับสังคม ประชาชนจะได้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข
โฆษกกลุ่มกวป.ระบุด้วยว่าการมายื่นในครั้งนี้เนื่องจากเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวจึงมาเป็นตัวแทนในการยื่นเรื่อง ทั้งนี้เชื่อว่าศาลนั้นจะให้ความเป็นธรรมและยืนยันว่าเชื่อในกระบวนการตัดสินครับ